ดูท่า
ลูกกี่เดือนแล้วนะ
เดี๋ยวมือเดียวเดี๋ยวขาเดียว
7 เดือนกับ 1 วันแล้วค่ะ ใช่ไหมคะ โอ้ยกำลังจะคลานค่ะ
ไหนโชว์ท่าวีเชนโก้สิลูกมือเดียวแล้ว
มือเดียวเลยโอ้มันง่วงนอน
อะไร โอ้แม่เนี่ยแม่ก็อยู่ได้
แต่ยังอ่ะเดี๋ยวก่อน อุ้ยอุ้ยไหนบอกง่วงนอนไง
เกาะ มือเดียว วิ่ง
เร็วเอา
หนึ่ง
ยกมือขึ้นเร็ว นี
นี่
เป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว
เห็นไหม
โอ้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 ค่ะค่ะ
โอ้สมบูรณ์แบบมากท่านี้ได้10 แต้มนี่สมบูรณ์แบบมาก
<laughs> พ่อเนี่ย
อืม
อวยกันเองเรื่อยเลยเออทำไมอ่ะลูก
ดูที่วีเชนโก้สมบูรณ์แบบมากเลย ขาเดียวสู้ขาเดียว
ฮือฮือ
ขาเดียวเลย โอ้
ง่วงค่ะ แม่ก็ไม่ใส่เสื้อให้สักที ฮะ เฮ้เฮ้หน้าคนง่วงนอนก็นอนกลางวันไม่แม่ให้นอนกลางวันไม่นอน ลูกอ่ะ นอนป่ะ ไหนดูเท้าสิ เฮ้ยเท้าน่ารักจังเลย ฮะ นิ้วก้อยบิดบิดเนี่ยนิ้วก้อยบิดบิดน่ารักจังเลย เฮ้ แม่ถ่ายเท้าลูกทำไม ถ่ายหน้าลูกดีกว่าดูสิคางบุ๋มเดียว หัวเม่งด้วย เอ้า เอาท่าเซ็กซี่หันมาทางนี้ทำท่าเซ็กซี่ทางนี้แล้ว ปิ้งอ่ะปิ้ง ไม่เอา แล้วคะ หน้าบูดเลยค่ะ ง่วงนอนค่ะ <laughs> ยกหน้ายกหลังยึกยักยึกยัก
แต่
เอ้ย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 เออใจฟันขึ้นแล้วด้วยนะคะไหนไหนแม่ไหนแม่ลองดูดิมันจ๋า แม่พยายามถ่ายรูปลูกถ่ายฟันลูกก็ไม่เคยได้เลย ฮะอีกแล้วค่ะมือ่เดียวอีกแล้วค่ะ
นี
เอาละพอละ
ชุดนอนชุดใหม่เหรอจ๊ะ
ซื้อมา2 วันก่อนตำรวจราคาอันนี้ค่ะท่านี้ค่ะเซ็กซี่สุดๆนี่ดูขาสิคะ
น่ารักจังนี่ เซ็กซี่นะ นี่ ไง ดูขาอ่อนหนูก่อนนี่เซ็กซี่ไหมคะ
<laughs> มีแบบว่าเออ
มีพิมพ์ปากเซ็กซี่ด้วยนะ
รีบปาก